โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งพ่อกับแม่ทางป่าเนาะทางนี้พ่อเพิ่นก็กำลังพนผ้าเนาะสบายดีพี่น้องพนผ้าเนาะทางป่าโดยเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งทางแม่เนาะพ่อแม่งในช่องกล้องเหนื่อยพี่น้องพ่อแหน่เพ่งกาทางมีผลเนาะ กับเฮดไม่ได้ฮอดขันนี่แล้วเนาะมื่อื่นกับชงไซได้มุ่งแหละมื่อนี้เพิ่งไปหินผีเนาะแม่เพิ่งกันั่งพางอยู่พี่เนาะ ม,มาได้ม<ผ>าเนาะผ่ากับผอเป็นเผื่อชิ้นใดผ่าแบบมีคม

ม,มีนังเสียร์มือนี่อารล่งบ่มือนี่อารล่งกับแจกเนาะคนเชียร์สองคนพี่นี่บ้านหฮากับมีแต่คนเสียร์ ลองช้างข้างนอกก่อนแล้วเนาะ là phải lưng thở mà bẩn ra hàng một này này hàng một hàng ngày rồi nhau người sẽ đẹp mọi người mọi người sẽ đẹp mọi người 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 đôi ta nỉ cái thang cái xíu bớt là nó Song mượn thằng cả thang nó song mượn nó mẹ hoàng ca mượn nó nó à, là cái cái khóa nguồn nó khóa nguồn cầu ือบะอายุมันเกือขคืนในของงวนะบา,า,า,างาไลน์แค่แบอีพอก่อน นียังพ้นมาแล้วอีนออ้อข้าที่จะปัไเราเพิ่งอยู่น <c oughs> ี่ไต้ย, <c oughs> ยังกระได้คมน้อยหนึ่งเ <c oughs> จ้าถ้าเราเข้ามากนเหนื่อยเหนื่อยพ้นผ้าเลยพี่น,น้อ <c> ง <oughs> <c oughs> ไอล้อล,งลอลงไอล้ลองไม่ใช่วะโดยพนพี่น้องตอนนี้พอ่อพิ่งก็ได้มาแล้วเนาะทั้งกระพุ้นผาแล้ว เหมืนกับแม่เหมือนเป็นคนทางอยู่ที่พอทางเนาะมันเมื่อกี่มาอยู่แลยแฟนแล้วมัดพ่อมาได้อยู่แล้ยหกขึ้นมาอีก nhiều Thám, thôi nhỉ thanh có quả à luôn Hãy subscribe cho เป็นกอไผ่คกไว้เดินไหมฮัลโหล โดยทางนั่นก็นแล้วแล้วเนาะเลยชิม,มาทางทางนี้ต่อสงงไซแถวนี้ดอนนี้พอ,พอมือดอกพอก็แม่เป็นทางอยู่ เทนห้างกับิวหากับเก่าโมงได้ไงเท่นนะตึตึมนะ พอเพิ่งกำลังพันออกห้เบิร์เนาะคือสตันไปเกี่ยวกับลักหม้อทะเลยพันออกให้แนมเห็นขับก่าเก่าทางนี่ผัดแม่เป็นหนังพันทางผูดพ่อผัดยืนยืนกับหนังเนาะไอ้ร่องมาค้นด่ะแม่ คนทั้งเก็บตะกะแตนน้ำเนาะให้ลอง ضل بقى เพชรเขาไปในพิพิธภัณฑ์หน่อยนะได้อยู่โต๊กอันนี้ก็ตัดอีกว่าก๊กกิ๊กนี 谁嘞。 ถ้าอาสิฮะหาทางนี้เด้เอมาทางนี้ก็พอเพิ่นกำลังแป๊บงาปิกลงเนาะ

โดยคิมฮามานนี่สิขอเจ้าไว้เพียงเท่านี้เนาะโดยคิมฮามานนี่สิขอเจ้าไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องาลงคนดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีหลคนดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง